สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดา คุพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามดูกันค่ะ ลมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันค่ะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะ โดยจะเกิดได้ทางตอนล่างของภาคในบริเวณจังหวัดตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ ในบริเวณทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ขอให้ชาวเรือเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือโดยเฉพาะในบริเวณห่างฝั่ง หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน